ค่ายใบพัดเตรียมทัพใหญ่ครบรุ่น เอาใจสาวกในงาน BMW Xpo 2023 วันที่ 14-17 กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว BMW Group ประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ บารากา ประธานและ CEO พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง แถลงข่าวเตรียมจัดงาน BMW Xpo 2023 งานมหกรรมประจำปีสำหรับคนรัก BMW นำยนตรกรรมพรีเมียมใหม่ล่าสุด ส่งตรงถึงลูกค้า พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษจาก BMW และ BMW Motorrad นำทัพด้วย M760e รถยนต์ M Performance Plug-in Hybrid รุ่นแรก ที่ประกอบในประเทศไทย และอีกหลากรุ่นครบทุก line-up พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมาย ผ่านการจัดแสดงรถยนต์ และการให้บริการลูกค้าแบบฟิจิทัล ระหว่างวันที่ 14-17 กันยายน พศ 2566 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
สำหรับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับในเร็วๆนี้นะครับในเดือนกันยานะครับ วันที่ 7 8 9 และ 10 นะครับก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เราจะจัดงาน BMW Expo นะครับครั้งที่ 1 นะครับหรือครั้งแรกที่ Central World นะครับท่านก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์ของ BMW ตัวใหม่ๆ ตั้งแต่ Luxury Car เลยนะครับ คือ BMW M760e นะครับซึ่งเป็น Plug-in นะครับสำหรับตระกูลซีรีส์ 7 ตัวใหม่ BMW XM นะครับในตระกูลของรถที่เป็น High End หรือ Super Car เราเข้าไปอีกนะครับ งานของ Central World นะครับเราจะจัดต่อเนื่องนะครับวันที่ 14 15 16 17 ต่อไปอีก 1 อาทิตย์นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ท่านก็จะได้พบกับทั้ง 2 ที่นี้เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับแฟน ๆ ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่คือ iX3 นะครับ1 Full Charge วิ่งได้ถึงกว่า 400 กว่ากิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้าแรงจริง ๆ นะครับ นั่นก็คือไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับ ติดตามหน้าเพจของ Facebook BMW Thailand ดีๆนะครับ แล้วท่านจะได้พบกับความตื่นเต้นของโลกยานยนต์แห่งยนตรกรรมพรีเมียมหรูครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ